ที่สระแก้วเมื่อวานนี้ค่อนข้างเดือดนะฮะคุณผู้ชมเราสูญเสียทหารกล้าไปอีกหนึ่งนายนะครับเป็นรายที่ 23 แล้วนะครับร่วมกันสดุดีความกล้าหาญนะครับของพลทหารธนพัฒน์นันทวงศ์สังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์นะครับเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติในพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงสระแก้วขอเชิดชูเกียรตินะครับในความเสียสละและทำหน้าที่ชายชาติทหารปกป้องแผ่นดินไทยด้วยชีวิตทางกองทัพภาคที่ 1 บอกว่าหลังจากนี้ก็ต้องดูแลจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติดูแลสิทธิ์ต่างๆให้กับครอบครัวอย่างครบถ้วน พลทหารธนพัฒน์เสียชีวิตเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆนะครับถูกโจมตีด้วยอาวุธไม่ทราบชนิดต่อมาพบว่ามีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนลักษณะคล้ายกับกระสุนปืนคอยิงตกใส่บริเวณจุดตรวจ 40 และพื้นที่โดยรอบส่งผลให้พลทหารธนพัฒน์เสียชีวิตและกำลังพลฝ่ายไทยบาดเจ็บอีก 2 นายนะครับ หลังจากที่ญาติๆทราบข่าวนะครับก็เดินทางมาที่บ้านมาให้กำลังใจคุณแม่ของพลทหารธนพัฒน์ ช่วยกันเตรียมของเพื่อรอรับร่างของลูกชายนะครับคุณแม่เปิดใจแม่บอกเสียใจแล้วก็ภูมิใจในตัวลูกชายมากๆด้วยความที่อยู่กับลูกชายกัน2คนแม่ลูกนะครับหลังจากที่เลิกกับพ่อของลูกชายไป
ครับ
มีอะไรก็คุยกันตลอดจนกระทั่งลูกติดทหารได้ประมาณ1ปีไปประจำอยู่ที่บ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานพอเขาว่างเขาก็จะติดต่อมาหาแม่เช่นเดียวกับก่อนที่จะเกิดเหตุเศร้าลูกชายทักมาบอกนะครับว่าแม่เดี๋ยวผมจะไปบ้านหนองจานนะหลังจากนั้นก็เงียบหายไปมารู้อีกทีก็คือลูกชายเสียชีวิตแล้วครับ
ทักมาบอกว่าจะไปบ้านหนองจาน เพราะว่าเมื่อก่อนนี่เพิ่นบอกว่าถอยออกมาแล้วจังซี่นะจ้ะถอยทัพออกมาแล้วถอยมาตั้งหลักแล้วก็เขาไปใหม่จังซี่นะจ้ะสายๆมาบ่ายๆมาเห็นเพิ่นเงียบเห็นเพิ่นบ่อ่อนปกติเพิ่นจะแบบว่า เหมือนเขาไปแล้ว3-4 ชั่วโมงเขาก็หาออกมาพักจังซี่นะเพิ่นก็ แต่ว่านี่เพิ่นก็บ่ทักก็เลยทักไปนำเพิ่นก็บ่ตอบอิหยัง
เสียใจกับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับร่างของพลทหารธนพัฒน์นะครับจะกลับมาถึงบ้านเกิดในช่วงเที่ยงของวันพรุ่งนี้นะครับจะมาถึงที่สนามบินกองบิน 21 อุบลราชธานีเวลาประมาณ 11:30 น.ก่อนเคลื่อนย้ายโดยรถยนต์เพื่อกลับบ้านเกิดที่จังหวัดอำนาจเจริญและตั้งบำเพ็ญกุศลณวัดเชือกนอกและมีพิธีอย่างสมเกียรตินะครับ
ครับ